ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เอานอนเบนนอนเบนเร็วๆนอนกลางเบน นอนกลางเบน
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
เอื้อก็กินนมอยู่ห้าปียังกินขวดขวดนมอยู่เอื้อก็ได้
พบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
เขียวก็เลย บ่ปงให้เทียนะ
มีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เอฟ ซี
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
อืม เอามากั้นไว้หน่อยเธอสองคน กั้นกันไว้ว่าหมอนหรอมะกันกลางไว้บ่
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
ขยับไปทางนู้น กั้นไว้ หนูไม่เอากั้นไว้ไหมเขาไม่ให้หนูไปใกล้แล้วเกียว
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ไปหนึ่งพ่อเก็บของเล่นหนูก่อนเต็มพื้นอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องปองไป
โลกของฉัน
เก็บของเล่นก่อน
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ขอบคุณที่ใให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
หมูปิ้งเต็มเลยมาตีมากิน
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
เคยพาลูกขวดนมครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่นำพ่อ เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่นำพ่อจักเที่ย
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะลูก
โลกของฉันในเมื่อวานให้เราได้อยู่ด้วยกัน
อืม เอาตรงนี้ขยับมาเขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกลาง ไปหรอบอก กินหมูปิ้งหน่อยซื้อว่าอย่างนั้น
เจ๊
เดี๋ยวมาเจ้าต้องต้องไปเขาอยู่ตรงกลาง
โลกของฉัน ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
อยู่ตรงกลางเจ้าน่ะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
เพื่อนไหนก็ไม่รู้
ถ้าหากมีเวทมนต์จะ เสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกั
เอา อยู่ตรงกลางมูเจ้าสองคนเด้อเด้อ โทรศัพท์ให้หน่อย ชื่ออยู่ตรงกลางหรือยังเนี่ย ตรงกลางหรือยังคะ
อยากอยาก
โลกของฉันในเมื่อ
ไม่น้องจะไม่เห็นน้องไง พ่ออยู่ตรงกลางอยู่ใกล้ๆหนูได้ไหมคะ เดี๋ยวป้องพ่อจะป้องกันให้ใส่เอง พ่อจะได้มา
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
อยู่ตรงนั้นมันมันแคบ
เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
ไปหมูเบ้ไปซื้อของนะ
เอ๊ะไปซื้อของนะ
ไม่บายบาย
บ๊ายบายครับ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่บายบาย
ไม่บ๊ายบายทำไมอ่ะ
ไม่บายหรอก
ทำดีๆลูก ทำดีๆคิดเอ็มพิมหมด
อีกแล้ว
อิ่มเลยบ่เนี่ย มุจะ
ว่า
นอนไหมเราจะเราจะนอนกลางวันไหม หนูนอนไหมเนี่ย
กินแล้วป่ะเนี่ย
กินแล้ว หนูจะนอนไหม
ไอ้นั่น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 อยากกระดูกอยากกระดูกยัง
พี่น้องเอ้ย
ยัง เหมือนยังอะไรนะเหมือนยัง
โลกของฉัน
เหมือนยังหมดแล้ว
ในเมื่อวานมันช่าง
กินหมดหรือยังน้องถามนั่นน่ะ
หมดแล้ว
เธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบ
ซื้อน้ำด้วยเนาะ ห้ามดื่มน้ำนะคะ
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำ
เขียนทางบ่
หึ
เขียนทางสิ
หากมีเวทมนต์
ก็กลับมาจะซื้อมารอกินได้กิน
จะเสกให้เวลา
หมดแล้วมันบ่
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่
ขึ้นไปสูงแท้ตัวเกี่ยว โอ้ยตกซะเนาะ มันนอนดิ
โอเค
มันดีตัวหนามันนั่น
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
ไปแต่บ๊ายบาย ถือก่อนนะ
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวไปใกล้เขาเจ้า
มีหลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี
อยู่ใกล้พี่
ไม่
หัวใจพี่
กันไว้กันขาไว้ไม่ใกล้เขา
ยอมให้เธอเป็นคนยึด
ได้
อืม
สิ
เก่งจังเลย
เธอเข้ามาทำให้ฉัน
มาอีกแล้วเวลาหนูทำค่ะ
เธอเข้ามา
ถ้าทางโค้งนะหนูจะปวดคอ
คอหักนะ
ถ้าหากมีเวทมนต์
นี่นะพอดู
จะเสกให้เวลา
อืม
ทำแบบนี้ได้นะ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วย
ได้นะเว้ย
แบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม
มาทำให้หนูบ้างหน่อย
แบบนี้ได้ไหม
ของฉันในเ
เลยค่ะ
แบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ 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 แบบนี้ได้ ไหม
ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ครับผม แบบนี้ได้ แบบนี้ได้ ไหม เอา เองสั่น วางดากออก
ด่าไม่ออกทำไม
นี่ให้ดีๆ
ไหนแค่หนังสือนิ่งๆ
โอเคไว้ก่อนขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะคะไปชาร์จแบตก่อนนะคะ
ไม่ ไม่ ไม่
ขออนุญาตปิดไลฟ์สดก่อนนะคะ อ่ะก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะหนึ่งสองสามบาย
ไม่เอา ไม่เอา
เอาหนูจะคุยหนูจะคุยเองไหมล่ะ
พี่โอพี่โอ ไม่เอา พี่โต
จะโชว์ตัวดับก็
ไม่เอาพี่โต
อยู่นี่
พี่โต
นี่ไง
พี่โต
นี่ไง
พี่โต
อยู่นี่
พี่โตไม่
อยู่นี่แหละพี่โต้น่ะ อยู่บ้าน พี่โต้อยู่บ้าน
บายบาย